คุณผู้ชมคะผลกระทบจากโควิด -19 ทำให้หลายคนก่อนหน้านี้ได้รับความเดือดร้อนไปตามๆกันตกงานรายได้น้อยบางคนอยู่ไม่ได้ในกรุงเทพต้องเดินทางกลับบ้านไปหางานทำที่บ้านกลับภูมิลำเนากันแต่มีข่าวดีออกมานะคะอย่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเขาใช้งบประมาณกว่า 400 ล้านบาทนำงบส่วนนี้ล่ะค่ะมาจ้างงานคนที่ตกงานนะคะซึ่งก็สามารถที่จะจ้างงานได้ประมาณ 16,400 คนด้วยกันค่ะ ตำแหน่งที่เขาเปิดรับนะคะเป็นโครงการจ้างงานให้กับประชาชนที่เดือดร้อนจากโควิด -19 ก็จะเป็นการช่วยเหลือทั้งบัณฑิตที่ตกงานแล้วก็ประชาชนทั่วไปอัตราจ้างงาน 1,600 ขออภัยค่ะ 16,488 อัตราราคาเหมาจ้าง 9,000 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือนก็คือตั้งแต่ 1 กรกฎาคมถึง 30 กันยายนนี้ค่ะ
จะมีอัตราการจ้างทั้งหมด 16,488 อัตรานะครับจะเป็นการจ้างงานเดือนละ 9,000 บาทนะครับเป็นเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยายน 90 วันนะครับโดยที่ 16,488 อัตรานี้เรายังมีพี่น้องประชาชนมี list รายชื่อเนี่ย spare ไว้อีก 15% เพื่อที่ว่าระยะทางกลางทางไปแล้วมีบางคนลาออกบ้างอะไรบ้างไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เราก็จะได้มีปริมาณอัตราเต็มอยู่
หลายคนเนี่ยอาจจะงงว่าตำแหน่งที่เปิดรับจะทำอะไรได้บ้างนะครับสำนักงานปลัดกระทรวงก็รับจำนวนกว่า 7,000 อัตรา ให้ไปร่วมฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในแต่ละตำบลตำบลละ 1 คนครับกรมป่าไม้เนี่ยรับกว่า 5,000 อัตรานะครับก็จะไปเป็นลูกจ้าง ช่วยงานเจ้าหน้าที่ป่าไม้สำรวจการครอบครองพื้นที่ดินในพื้นที่ป่าสงวน กรมอุทยานแห่งชาติครับรับ 3,500 อัตราเลยนะครับก็จะเป็นลูกจ้างช่วยเหลือเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าปรับปรุงฟื้นฟูแหล่งน้ำเพื่อเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่าด้วยนะฮะ แล้วก็มีกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งครับรับ 600 กว่าอัตราครับก็ไปช่วยสำรวจพื้นที่ประโยชน์ในเขตป่าชายเลนก็เตรียมฮะใครว่างงานอยู่ฮะสามารถไปสมัครได้